ครอบครัวคนดำรับอุปถัมภ์ชายผิวขาววัย แปดสิบสี่ ปีเป็นปู่บุญธรรม รักไม่จำกัดผิวสี ครั้งนี้เกิดขึ้นที่ ยู เอส เอ สำนักข่าว ยู เอส เอ Today นะคะ ได้เล่าถึงเรื่องราวสุดอบอุ่นหัวใจของครอบครัวคาราบาโย กับคุณปู่พอลคันลาฮาน ครอบครัวคาราบาโยนะคะ ได้ย้ายบ้านใหม่เป็นครอบครัวผิวดำนะคะ เพียงครอบครัวเดียวในชุมชน มีเพื่อนบ้านเป็นชายสูงวัยคนหนึ่งนะคะ ชื่อคุณปู่พอลคันลาฮาน วัย แปดสิบสอง ปี คุณปู่พอลนะคะ แกก็เคยมีเมียนะคะ แต่เมียของคุณปู่เนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่นาน อาศัยอยู่บ้านตรงข้ามกับครอบครัวของคนผิวดำนะคะ ก็คือชีรีนคาราบาโยเนี่ย เด็กๆในบ้านนะคะ ต่างวิ่งเข้าหาคุณปู่ แล้วก็เรียกเขาว่าคุณปู่ด้วยความผูกพัน พอนะคะ ไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านธรรมดานะคะ แต่ว่าเขาคือสมาชิกกิตติมศักดิ์ของครอบครัวนี้ อ่า เขาก็เข้ามาร่วมงานเลี้ยงบาร์บีคิวทุกครั้งที่ครอบครัว เอ่อ คนผิวดำเนี่ยจัดขึ้น แม้แต่งานรวมญาติทางศาสนา คุณพอเขาก็มาที่งานด้วยเสมอ ดังกับแบบเป็น เป็นญาติสนิทคนหนึ่งเลยอะ แต่เขาก็ไม่ใช่นะ เพราะเขาเป็นชายผิวขาวเลย แล้วเป็นแค่เพื่อนบ้านเฉยๆ ชิรินกับสามีนะคะ ก็เล่าให้ทีมข่าวฟังนะคะ ว่าช่วงที่ย้ายมาแรกๆเนี่ย ก็มีกังวลนะว่าแบบเพื่อนบ้านจะโอเคไหมกับครอบครัวของพวกนาง เพราะว่าพวกนางเนี่ยเป็นครอบครัวคนผิวดำ อย่างที่หลายๆคนทราบนะคะ ว่าที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเหยียดสีผิวกันมากๆ แต่ว่าเพื่อนบ้านที่นี่นะคะก็น่ารักค่ะ ไม่มีใครมีปัญหาเรื่องการเหยียดสีผิว เหยียดสิวผีด้วยนะ เหยียดสีผิวเลย อ่ะ เด็กๆบ้านชารีนะคะ ก็คือน่ารักกับคุณปู่มาก มีการหยอกล้อเล่นกันเป็นประจำ ปู่พอก็มาหาเด็กๆที่บ้าน แล้วก็มีการเล่นแบบว่าถอดฟันปลอมออกมาเล่นกับเด็กๆ <laughs> ทำไมต้องถอดฟันปลอมวะ อ่ะ ก็พอมืดๆเด็กๆก็อ่ะไปส่งคุณปู่ที่บ้านนะคะ ก็อ่ะเดินข้ามถนนตอกแตกตอกแตกส่งคุณปู่กลับบ้านอย่างปลอดภัย เรื่องราวนี้นะคะ จึงเป็นบทพิสูจน์ว่าความรักและความผูกพันเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้โดยไม่มีอคติใดๆ สีผิวไม่มีเกี่ยวข้อง ไม่มีปัญหาถ้าจะเป็นญาติกัน และคลิปนี้สนับสนุนโดย Fast Was แพลตฟอร์มอสังหาที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัด สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ